สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุกนะคะ วันนี้พี่มันจะพาน้องๆมาทำแบบฝึกหัดนะคะที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นเองต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ชื่อเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน ศูนย์ถึงห้า นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะคำสั่งที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนั่นเองนะคะ ส่วนย่อยและส่วนรวมคืออะไรนะคะ เดี๋ยวพี่แม่ขออธิบายก่อนว่าในวงกลมอันใหญ่เนี่ยคือส่วนรวมนั่นเอง เราจะแทนด้วยรูปภาพในรูปภาพนี้ ส่วนรวมก็คือทั้งหมดนั่นเอง มีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวคะ มีเป็ดทั้งหมดสามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนรวม ส่วนรวมก็คือสาม โอเคไหม แล้วส่วนย่อยล่ะ ส่วนย่อยคืออะไรนะคะ เราจะอ้างอิงจากรูปภาพนี้นะคะ ส่วนย่อยเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น สองอย่างนะ ก็คือเป็ดสี สีขาวกี่ตัวคะ หนึ่งตัว เราก็จะเขียนลงไปนะคะ และเป็ดสีดำกี่ตัวคะ เป็ดสีดำอีกสองตัว อ่า น้องๆสังเกตเห็นไหมว่าเมื่อเรานำตัวเลขลงมาแล้วว่าอ่ะเป็ดสีขาวหนึ่งตัว เป็ดสีดำสองตัว น้องๆสังเกตเห็นไหมว่าส่วนย่อยจะนำมารวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวม รวมกันคืออะไรคะ รวมกันก็คือบวกกันนั่นเอง นำส่วนย่อยเนี่ยมารวมกันจะได้เท่ากับส่วนรวม หนึ่ง บวกกับสอง เท่ากับส่วนรวมก็คือสามนั่นเองโอเคไหมคะ ไม่งงนะ เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ในที่นี้ส่วนรวมนั่นก็คือห้า เพราะว่านกมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดห้าตัว แล้วส่วนย่อยล่ะคะพี่มาเราจะแยกออกเป็นยังไงดี อ้าว เราก็แยกออกเป็น นี่ไงคะ มีใครสังเกตเห็นไหม เราก็จะแยกออกเป็นที่อยู่ในรังกี่ตัวคะ สองตัว และที่บินอยู่กี่ตัวสามตัว เราจะมาเช็คนะคะว่าถูกหรือเปล่า นั่นก็คือเอาส่วนย่อยมารวมกัน จะได้เท่ากับส่วนรวมจริงไหมเอ่ย จะได้เท่ากับส่วนรวมจริงไหม สองรวมกับสามเท่ากับส่วนรวมนั่นก็คือห้า ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ อ้าว ทำยังไงล่ะคะทีนี้พี่ไมค์เขาไม่ให้ส่วนรวมมา แต่เขาให้ส่วนย่อยมา เขาให้ส่วนย่อยมาส่วนรวมก็คืออะไรเอ่ยที่พี่มาได้พูดไป ที่พี่มาได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ ส่วนรวมนั่นก็คือทั้งหมดใช่ไหมคะ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนรวมในที่นี้คืออะไรนะ มีใครบอกพี่หมายได้บ้าง นั่นก็คือสี่นั่นเอง อ้าวทำไมถึงเป็นสี่ล่ะคะ เพราะว่ามีวัวทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวนั่นเอง และเขาก็แยกออกเป็นส่วนย่อยนั่นก็คือสอง ส่วนย่อยคือสอง เขาอาจจะจำแนกจากอะไรล่ะคะพี่ไม้ เขาก็อาจจะจำแนกจากวัวที่อยู่ในคอก หรือว่าอีกสองตัวก็คือวัวที่อยู่อยู่นอกคอกนั่นเอง โอเคไหมคะ อ้าว เพราะฉะนั้นเราได้ส่วนรวมมาแล้วนะคะ ส่วนย่อยก็ได้มาหนึ่งอัน แล้วส่วนย่อยอีกหนึ่งอันจะเป็นอะไรคะเนี่ย เนื่องจากน้องๆจำได้ไหมว่าส่วนย่อยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวม ถ้าส่วนรวมมีสี่ ส่วนย่อยมีสอง แล้วส่วนย่อยอีกหนึ่งอันคือจะต้องเป็นเท่าไหร่คะ สองบวกกับอะไรถึงจะได้สี่ สองก็ต้องบวกกับสองใช่ไหมคะ สองบวกสองได้เท่ากับสี่นั่นเอง ต่อมาค่ะ ในคำสั่งข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่ามีไก่ทั้งหมดห้าตัวนะ จัดไก่เข้าสุ่มไก่ทั้งสองสุ่ม จะได้สุ่มละกี่ตัวที่แตกต่างกัน เขียนตัวเลขแสดงส่วนย่อยส่วนรวมลงในวงกลมด้านล่าง โอเคไหม เขาก็ให้ไก่มาทั้งหมดกี่ตัวคะ ห้าตัว แล้วก็ให้สุ่มมาอีกสองอันนะคะ สองสุ่มเนาะ แล้วก็ให้เรามาจัดนะคะ ก่อนอื่นเลย ส่วนรวม เราจะมาดูส่วนรวมก่อน ก่อนอื่นเลยนะคะ ส่วนรวมไก่มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ห้าตัว เพราะฉะนั้นส่วนรวมก็คือห้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนส่วนรวมไว้ก่อนทุกอันเลย แล้วเราค่อยไปแยกว่าไก่จะเข้าไปสุ่มที่หนึ่งกี่ตัว สุ่มที่สองกี่ตัวนั่นเองนะคะ น้องๆก็เขียน ส่วนรวมไว้ก่อนเลยนะคะ ห้า เพราะว่าไก่เนี่ยมีห้าตัว อ่า เราก็จะ แทนส่วนย่อยนะคะ วงกลมที่หนึ่งเป็นสุ่มที่หนึ่ง และวงกลมที่สองเป็นสุ่มที่สอง โอเคไหม เราจะจัดการแยกไก่ห้าตัวเนี่ยว่าจะมาอยู่สุ่มที่หนึ่งกี่ตัว จะมาอยู่สุ่มที่สองกี่ตัว โอเคไหม ซึ่ง แต่ละแบบเนี่ย การแยกแต่ละแบบเนี่ยจะต้องแตกต่างกัน โอเคไหมคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ จากข้อที่หนึ่งนะคะ เราได้ส่วนรวมมาแล้วนั่นก็คือห้า โอเคไหม ก่อนอื่นเลย เราจะให้ สุ่มที่หนึ่งเนี่ย ให้ไก่เข้าไปแค่หนึ่งตัว อ่า เราก็แยกนะคะ ไก่ลงไปแค่หนึ่งตัว เดี๋ยวพี่มาเปลี่ยนสีดีกว่า ไก่ไปแค่หนึ่งตัว อ่า ไปหนึ่งตัวแล้ว แล้วสุ่มที่สองจะเข้าไปกี่ตัวล่ะคะ เข้าไปกี่ตัวเอ่ย อ่ามีอยู่ห้านะมีอยู่ห้าตัว เข้าไปสุ่มที่หนึ่งแล้วหนึ่งตัวเหลืออยู่อีกกี่ตัวคะสี่ตัวเพราะฉะนั้นอีกสี่ตัวนั้นจะต้องไปอยู่สุ่มที่สองนั่นเองโอเคไหมอ่าให้น้องๆนึกนะคะว่านึกภาพตามพี่ไม้นะคะว่าตัวนี้เป็นสุ่มที่หนึ่งตัวนี้เป็นสุ่มที่สองโอเคไหมคะอ้าวต่อมาค่ะต่อมา ต่อมานะคะ เดี๋ยวพี่ไม้ให้ตัวนี้เป็นอันนี้เป็นการจัดแบบที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นการจัดแบบที่สองต่อมาการจัดแบบที่สองนะคะมมีไก่อยู่ห้าตัวสุ่มอันแรกสุ่มอันแรกเราจะให้ไก่เข้าไปทั้งหมดสองตัว แล้วเหลืออีกกี่ตัวคะจะเข้าไปในสุ่มอันที่สอง ก็เหลืออีกสามตัวจะต้องเข้าไปในสุ่มอันที่สองนั่นเองใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไมค์ขอเปลี่ยนสีโอเคนะคะต่อมาค่ะต่อมาการจัดแบบที่สามจัดแบบที่สามนั่นก็คือมีไก่อยู่ห้าตัวสุ่มอันที่หนึ่งเนี่ยเราจะให้ไก่เนี่ยเข้าไปเลยในสุ่มที่หนึ่ง สามตัวอ่าสุ่มอันที่หนึ่งนะเข้าไปสามตัวสุ่มอันที่สองไก่จะต้องเข้าไปกี่ตัวคะเหลือไก่อยู่กี่ตัว เหลือไก่อยู่สองตัวนั่นเองเพราะน้องอย่าลืมนะว่าส่วนย่อยเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวมเสมอโอเคไหมคะต่อมาค่ะการจัดรูปแบบที่สี่นะคะจัดรูปแบบที่สี่นะมีไก่อยู่ห้าตัว สุ่มอันที่หนึ่งสุ่มที่หนึ่งจะให้ไก่เข้าไปเลย สี่ตัว ให้ไก่เข้าไปสี่ตัวนะคะ และ สุ่มที่สอง ไก่จะเหลืออยู่กี่ตัวคะหนึ่งตัวที่เข้าไปสุ่มที่สองนั่นเองโอเคไหม การจัดแบบที่ห้านะคะการจัดแบบสุดท้ายนั่นก็คือให้ไก่ทั้งห้าตัวเนี่ยเข้าไปอยู่สุ่มที่หนึ่งหมดเลยอ่าโอเคไหมเข้าไปอยู่สุ่มที่หนึ่งหมดเลยแล้วสุ่มที่สองเนี่ยมีไก่เข้าไปไหมคะไม่มีนั่นก็คือ ศูนย์นั่นเองต่อมานะคะโจทย์ข้อที่สามเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะโอ้โหก็มีมาทั้งหมดกี่ข้อคะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีทั้งหมดเก้าข้อนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากข้อนี้เลยอ่าข้อที่หนึ่งนี่นะคะเขาให้ส่วนรวมมาคือห้าน้องๆอย่าลืมนะว่าส่วนย่อยเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวมโอเคไหมเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะน้องๆสังเกตเห็นไหมว่าอ่าถ้าสมมุติว่ามีไก่ห้าตัวเราจะแบ่งไก่เข้าสุ่มที่หนึ่งกี่ตัวและแบ่งไก่เข้าสุ่มที่สองกี่ตัวน้องๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะอ่าในที่นี้พี่มาจะให้เข้าสุ่มที่หนึ่งกี่ตัวดีนะสองตัวนะคะและให้เข้าสุ่มที่สองเนี่ย กี่ตัวคะถึงจะครบกับส่วนรวม ก็ต้องสองบวกกับสามนะคะ ดังนั้นสองรวมกับสามแล้วจะได้เท่ากับห้านั่นก็คือเป็นส่วนรวมนั่นเอง ต่อมาค่ะ ส่วนรวมของเขาคือสอง อ่า ข้อนี้นะคะ แยกได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย พี่มาก็จะแยกเข้าสุ่มที่หนึ่ง หนึ่งตัว แล้วเข้าสุ่มที่สอง หนึ่งตัว เพราะส่วนย่อยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวมนั่นเอง ไม่งงนะคะ ต่อมาค่ะ หนึ่ง เขาให้ส่วนรวมมานั่นก็คือหนึ่ง ส่วนย่อยอ่ะพี่มาจะแบ่งเข้าสุ่ม สุ่มแรกให้เข้าไปหนึ่งตัว สุ่มอันที่สองนะคะ ก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าส่วน ย่อยจะต้องรวมกันเท่ากับส่วนรวม ต่อมาค่ะ ส่วนรวมของเขานั่นก็คือสามนะคะ พี่ไม้ก็จะให้เข้าสุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นกี่ตัวดีนะ เป็นหนึ่งนะคะ แล้วเข้าสุ่มที่สองเนี่ยเป็นสองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนย่อยสองรวมกับส่วนย่อยหนึ่งจะเท่ากับส่วนรวมนั่นก็คือสามนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนรวมของเขานั่นก็คือสี่จะแบ่งเข้าสุ่มที่หนึ่งเป็นกี่ตัวดีนะ เป็นสามนะคะ แล้วก็ส่วนย่อยก็จะเป็น เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งนะคะ เพราะรวมกันแล้วจะได้เท่ากับส่วนรวม หรือน้องๆจะแบ่งเป็นสองกับสองก็ได้นะคะ เพราะส่วนย่อยสองบวกสองเท่ากับส่วนรวมนั่นก็คือสี่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ในที่นี้เขากำหนดมาให้เลย กำหนดส่วนรวมมาให้นั่นก็คือสี่ แล้วก็กำหนดส่วนย่อยสุ่มที่หนึ่งมาก็คือสองนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือส่วนย่อยที่จะลงในสุ่มที่สอง นั่นก็คือเท่าไหร่คะ นั่นก็คือสองนั่นเอง เพราะส่วนย่อยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวม สองบวกกับสองได้เท่ากับสี่นั่นเองนะ ต่อมาค่ะ เขาให้ส่วนย่อยมานะคะ จากนั้นให้เราหาส่วนรวม สูตรที่พี่ไม้ให้ไปคืออะไรนะ ส่วนย่อยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวมนั่นเอง เราก็จับส่วนย่อยเนี่ยมารวมกันเลย หนึ่งบวกกับสามได้เท่าไหร่คะ ได้ส่วนรวมนั่นก็คือสี่นั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ เขาให้ส่วนรวมมา ส่วนรวมมาสบายเลย หาส่วนย่อยนะคะ เอาเป็นเท่าไหร่ดี ส่วนย่อยสุ่มที่หนึ่งให้เป็นสองละกัน ส่วนย่อยอีกหนึ่งสุ่มก็คือให้เป็นหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนย่อยจะรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวม มาค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะน้องๆ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือเขาไม่ เขาไม่กำหนดมาให้นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไมค์กำหนดเป็นเท่าไหร่ดีนะ สามละกัน อ่ะ สามนะคะ ให้น้องๆ กำหนดส่วนย่อยนะคะ อย่าลืมว่า ส่วนย่อยจะต้องรวมกันแล้วเท่ากับส่วนรวม โอเคไหม เดี๋ยวให้เวลาน้องๆนะคะ ในการทำข้อนี้ ห้า วินาทีนะคะ โอเคค่ะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย พี่ไมค์คิดว่าน้องๆน่าจะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนรวมที่พี่ไมค์กำหนดไปนั่นก็คือสามนั่นเอง น้องๆจะแยกส่วนย่อยเป็นอะไรนะ อาจจะแยกส่วนย่อยเป็นสองนะคะ แล้วก็ส่วนย่อยอีกหนึ่งอันก็คือหนึ่ง ก็รวมกันได้เป็นสามพอดีนะคะ โอเคไหม สุดท้ายนี้นะคะ น้องๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่มายในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าสงสัยข้อไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือว่าอยากให้ทำแบบฝึกหัดข้อไหนนะคะ ก็สามารถเม้นบอกพี่มายไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่มายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย